นี่ไงหอไอเฟลกาเฮ้ยเหมือนในหนังอ่ะ Oh my god ใหญ่มาก
Depuis que je t'ai perdu, je suis en pièces sur l'avenue. Et je ne veux pas recoller les morceaux par moi-même.
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
และนี่คือ Alie in Paris EP 1ตอนนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมิค่ะ กับกระเป๋า3ใบ กับคนหนึ่งชีวิต เอาจริงๆปะตูนจะบอกว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นการบินต่างประเทศในรอบ 2 ปี ที่ดิฉันไม่ได้บินและเป็นครั้งแรกที่ตูนได้ไปเที่ยวยุโรป เราต้องเริ่มจากการจัดแจงของเหล่านี้ให้มันอยู่รวมกันก่อนเดี๋ยวฉันมา
Give in, keep yourself thinking. Tonight, let go as you're dreaming. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah.
ฮัลโหล และนี่คือผู้ร่วมทริปของเรานะคะ คือพี่พานั่นเอง สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรา เดี๋ยวเราจะไปหาผู้ร่วมทริปอีกใช่ไหมเขาอยู่ตรงไหน
ใช่ ถึงแล้วเช็คอินครับ
ป่าพี่พาร์คเรานำกัน
ไป
และนี่คือผู้ร่วมทริปของเราอีก2ท่านค่ะ เป็นเกย์นะคะ กับกระเทย รวมๆกันไป ตอนนี้คือเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะ
เยอะแยะมากมาย 8,100 ล้านอย่าง
ทำไมคะเจ้
Overbooking ค่ะ Overbooking ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะบินชั้นไหน Economy หรือ Business Class โดนหมด
เอาละ
เอาละ เริ่มเลย
สรุปคือจบคลิปแล้วค่ะ ไม่มีบินค่ะ กลับบ้านแยกย้าย อีก2คนนะคะ เขาไปอีกเครื่องหนึ่งเราก็ไปกัน2คน feel แบบพี่สาวน้องชาย เอ้ยพี่ชาย เอ้ยพี่ชายน้องสาว หนูเชื่อว่าพี่พาจะดูแลหนูนะ
แน่นอน
ได้อย่างดีแบบพี่ชาย
แน่นอน แต่ว่าไปถึงแล้วอาจจะมีคนดูแลหรือเปล่าพี่อาจจะไม่ได้ดูแลแล้วหรือเปล่า
ใครจะมาดูแลหนู
อ้าว
หนูจะไปถูกต้องถูกตาต้องใจใคร
หนุ่มๆฝรั่งเศสไง
ไม่จริงวิบองชุหนูพูดได้แค่นี้ เราอยู่กันสองคน
เดี๋ยวมีคน take care ไงหนุ่มๆฝรั่งเศสไง
ก็รอดูไม่รู้ว่าจะเข้ามา take care หรือว่าจะเข้ามาเป็นโจรนะคะ และนี่คือน้องพริมนะคะ พริมพราว
พิมพ์พราว
คือเราไปปารีสไปทำอะไรรู้ไหม
เราไปดูคอนเสิร์ตดัวลิป้าค่ะ
ใช่ เราไปดูคอนเสิร์ตดูลิป้าเพราะว่าเราไปแข่งรายการ Meet and Greet มาแต่เอางี้
ถูกต้อง
ถ้าทุกคนงงว่าทำไมน้องพริมไป พี่แอนเน่ไป ตูนไป ไปดูในรายการ
ถูกต้อง
ว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะเดี๋ยวจะงง
แต่สุดท้ายเราคือดีใจที่ได้ไป แต่ไม่รู้จะได้ไปจริงไหมเพราะตอนนี้เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมาก
อะไรก็ไม่รู้นะแม่นะ
ใช่ คลิป Alie in Paris EP 1 อาจจะอยู่กับน้อง แล้วก็อาจจะอยู่กับพี่ใหม่ สักระยะหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับก่อน
หนูกลับก่อนเกล
เพราะ
มีภารกิจ กลับมาทำงานทำการหาเงินนะคะ
เราอยู่นั้นเราก็ทำงานได้
อุ๊ย
มีงานหนึ่งอย่างที่พี่ชอบอยากทำมากที่นู่น
อะไรแม่
เป็นโจร เราแยกกันไปใช่ไหม
ใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น และอีกหนึ่งคนที่เราไปด้วยค่ะ
เย้
เป็นแอนเน่เมวองในคราบเกย์
ใช่ครับ
เธอชื่ออะไรครับตอน เธอแต่งชายเธอชื่ออะไรครับ
ชื่อใหม่ครับ
ไอ้ไม่
ใช่ครับ
นายไม่
ไอ้พวกเก้งครับ
พี่ใหม่ก็ไปกับเราด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีให้พวกเราได้เปิดประสบการณ์แล้วก็สัมพันธ์เขาเรียกอะไรจูนความสัมพันธ์กระชับมิตร
เนาะเนาะใช่
ทริปเนี้ยแอบมีไกลๆว่าเราได้นอนด้วยกัน
เออ แล้วบอกเลยว่าคือรู้จักกันมานานแล้ว
ใช่
เคยร่วมงานด้วยกัน แต่ก็แค่ร่วมงานไงแต่คราวนี้มัน
ใช่ ร่วมเตียง
เออ ร่วมเพศสัมพันธ์ <laughs> ได้มาร่วมใช้ชีวิตแบบร่วมกันในทริปเนาะ
ก็ตลกตลก
เออ
คาดหวังเรื่องผู้ชายกับคาดหวังดัวลิป้าแกคาดหวังอะไร
จริง ๆ แล้วว่างานหลักของเราอ่ะ
เออ คือไป
Dua Lipa
ใช่ คือไปดูดัวใช่
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันกลายเป็นงานรอง เพราะว่างานหลักคือกลวยรออยู่
เฉลยนะ ไปดูดัวตอนที่ดูอยู่อะก็โดนซี่อยู่นะ เพราะว่าในคอนเสิร์ตอะ
ไม่ระหว่าง
ก็เอาผู้ชายด้วย
ระหว่างที่ดูดัวเราก็ดิวผู้ชายเอ้ย
ดัวก็ประกาศออกมาเลยอีนี่เลิกล้านได้แล้วค่ะ อ่ะหนูคาดหวังรอดูชุดนะ รอพี่สาวกลับมา เพราะตอนนี้เป็นพี่ชายอยู่
ได้ครับ ได้เลยครับ
<laughs> ชอบว่ะ ชอบที่แบบมาสลับร่างสลับเพศอะไรไปได้เลยอะ และนี่คือที่พักของเราค่ะ ถึงแล้วนิวยอร์ก เฮ้ย ไม่ใช่นิวยอร์กเหรอปารีสนี่ไง เห็นวิวด้วยแก ดูสิ วิวสวยมากเลย นี่ไงหอไอเฟลแก แกนี่หอไอเฟลสีแดง ตรงนี้เหมือนกรุงเทพนะเอาว่าไป
เหมือนอยู่ราชมังนะเบา
ห้องเราก็เตียงแยกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเอาผู้ชายมาก็เป็นโซนนี้เอา
เจอข้างล่าง
เจอข้างล่างอีก กระจกเยอะมากเอาจริงๆนะ กลัวส่องไปส่องมาแล้วเจอคนอื่นนอกจากเราสองคน เอาจริงปะโรงแรมเหมือนไทยมากเว้ย ทรงเซิงการเดินเข้ามาการแบบวางเวิร์กเนาะเหมือนไทยหรือว่าโรงแรมมันก็เหมือนกันทุกที่ทั่วโลก
ไม่น่านะ โรงแรมไทยมันพยายามทำให้วิจิตรนะ
แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนใครเลยหรือปะเช็คอินบ่าย 3
บ่าย 3ไม่เท่าไหร่ มึงถือกระเป๋าขึ้นมาเองค่ะ
เออ
และไม่มีทางลงทางลาดด้วยนะ
เออ ไม่มีbellboy ไม่มีทางสำหรับกระเป๋าด้วย ดอกก็นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราคงจะไม่พักผ่อนแล้วล่ะ เพราะว่าเราไปกินข้าวอะไรมาเรียบร้อยแล้ว นี่คือนิวยอร์กไม่ใช่นิวยอร์กกูจะไปอยู่อะไรนิวยอร์กนักวะนี่คือปารีสของเรา เราจะเริ่มใช้ชีวิตออกไปเที่ยวกันเลยค่ะ เดี๋ยวตูนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูจุดแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญต่างๆของปารีสไปสัก 2 จุดพอ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีอีกหลายคลิป อันนี้เป็นปารีส EP 1นะคะ อยากรีบปล่อยให้ทุกคนดูว่า เราแต่งตัวยังไง ใส่ชุดอะไร ไป จุดแลนด์มาร์คต่างๆ คือต้องไปยังไงบ้างนะคะเริ่มจากการแต่งหน้าเลยค่ะอย่างแรกเป็นแบบลุคปารีส Parisian วันนี้อยากได้เป็น feel แบบปากแดงไหมสาวปากแดงนิดนึง แล้วก็ผิวเนี่ยปกปิดปกปิด แต่ว่าปกปิดแบบสบายๆ วันนี้ตูนเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ Cathy Doll Cover Matte Foundation นะคะ ของน้องไบร์ทนั่นเองนะคะ ขอบคุณ Cathy Doll มากนะคะ ที่เป็นแบบสปอนเซอร์ให้กับงานวันเกิดของตูนนะคะ แบบเจ้าใหญ่เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าปกปิดขนาดไหน ปกปิดถึงขั้นแบบปิดรอยสักได้เลยเว้ย นี่แกหายไปเลย เหมือนเป็นคนไม่เคยสัก ว้าวนะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเขาใส่สารกันแดด SPF 15 PA บวกบวกบวกไว้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ตูจะไม่ทาครีมกันแดดให้เหนียวหนักเดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้าก่อน เดี๋ยวพาไปดูแสงจริง นี่สีรองพื้นพอดีกับผิวตูนมาก ดูฝั่งนี้สิ เยินยับยูยี่เวอร์ ลงตัว foundation เสร็จแล้วนะคะ แป้งของเราก็จะต้องเลือกเป็นรุ่นเดียวของเขาเลยนะคะ Cathy Doll Cover Matte Powder Pack SPF 30 PA บวกบวกบวกกันแดดไปแล้ว 15 PA บวกไปอีก 30 PA นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนว่าจะหนา เพราะว่าเราจะลงกันแบบชิลๆมากง่ายๆ สีที่ตูนจะใช้คือสี 04 Honey Beige ชอบตรงที่ว่ามันมีสี range สีกว้างมากนะ และตัวเนี้ยสีเขาอะออกเหลืองเหมาะสำหรับสาวไทยแบบผิวน้ำผึ้งแบบตูนมาก ตัวเนื้อแป้งเนี่ย จากที่ลองมาแบบ 2 3 4 5 6 7 8 วัน หลายวันปะ <laughs> หลายวันปะมันจะเบา เนื้อแป้งจะเบาแต่ความปกปิดเนี่ยถ้าให้เต็ม 10 ตูนให้ถึง 8 แต่ถ้าเราใช้คู่กับแบบ foundation ของเขาอะตัวว่าเต็ม 10 10 คะแนนเลย จะใช้คู่กับพัฟนะคะ เน้นเป็นการกดลงไป แกสีดูดิ มันดู soft มากเว้ยพอเราลงแป้งไปมันดู soft แล้วผิวมันดูแบบ ดูนุ่มดูน่าจับดูเหมือนผิวเด็กอะเบอร์ 4 ลงทั่วหน้าก็จะได้ประมาณนี้ไปดูแสงจริงกัน พอดีผิวเวอร์ต่อไปนะคะ อีกเบอร์หนึ่งที่ตูนเอามาคือเบอร์ 2 นั่นเอง เดี๋ยวตูนจะทำเป็นไฮไลท์เนื้อ matte บริเวณที่แบบรับแสงอย่างนี้น่าจะได้ดู shine และพุ่งออกมานะคะ shine แบบ shine สว่างนะ ไม่ใช่ชายเหมือนผู้ชายนะดอก
แต่งหน้าทรงชาย
<laughs> แต่งหน้าทรงชายคนงงละ สีเบอร์ 2 นะคะ light beige อันนี้เป็นสีขาวอมเหลือง ซึ่งการที่เรามีแป้งสองสีเงี้ยมันดีนะเว้ยสำหรับกับเรา มันจะทำให้หน้าของเราดูมีมิติ ดูไม่แบนต้านและไม่น่าเบื่อนะคะ สนุกกับการแต่งหน้าไปอะไรเงี้ย
มิติ
ลี้ลับไง
สุด
<laughs> และการที่เราใช้แป้งเบอร์สว่างเนี่ยมาทาใต้ตา มันทำให้ใต้ตาของเราอะดูไม่หมองคล้ำด้วยทุกคน ยิ่งเป็นแป้งรุ่นเดียวกันนะคะ เนื้อเขาอะสองสีอะมันจะกลืนได้ง่ายกว่าที่เราจะใช้แป้งอันอื่นมา เพราะว่าพอมันเป็นเนื้อเดียวกันอะทุกคน get feel ไหมสิ่งที่ตูนพูดเออเนาะไม่งงเนาะเพราะไม่ได้พูดภาษาปารีสนี่พูดภาษาไทย ลงผิวแบบมีมิติแล้วก็ปกปิดแบบขั้นสุดนะคะ คร่าวๆแบบนี้เดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วกลับมา สวยมากค่ะวันนี้น้องรวบผมให้แล้วก็ชุดเนี่ยมาในธีมแบบมารีอองโตเนตแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเป็นฝรั่งเศสยังไงนะแต่ตูนรู้สึกว่าตูนชอบสีม่วงพาสเทลนี้กับสีเขียวมิ้นท์เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว แลนด์มาร์คใหญ่ๆนะคะสักสองที่ในคลิปนี้ให้ทุกคนดูกันแต่ว่า หน้าซีดไปหน่อยปัดแก้มดีกว่าอุ้ยขอย้ายไปตรงโน้นเพราะว่าตรงนี้มันมืดก่อน ปัดแก้มกันหน่อยดีกว่านะคะตูนใช้ Cathy Doll Skin Fit Jelly Blusher ค่ะตัวนี้นะคะสี 05 ของพี่วินน่ารักมากพี่วินแก้มฉ่ำเวอร์เป็นพรีเซนเตอร์นะคะสำหรับตัวนี้ คือตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นเนื้อ cream to powder เว้ย คือด้วยความเป็น cream to powder อ่ะมันจะทำให้สีปัดแก้มของเราอ่ะดูชุ่มฉ่ำดูเติมเต็มน้ำตลอดเวลาแล้วก็ดูหลุดยากเพราะว่านางอ่ะไม่ fall out ด้วยพอมันเป็นครีมอย่างเงี้ยแต่เกลี่ยไม่ยากเลยนะทุกคนแบบเกลี่ยปัดไปง่ายมากสีที่เอามาเนี่ยก็เป็นสีแบบว่าชมพูพีชพีส้มๆหน่อย แบบนี้ถ้าเกิดใช้มือจับตรงเนี้ยเราจะรู้เลยว่ามันจะนุ่มๆแบบเหมือนแบบกึ่งครีมกึ่งอะไรเงี้ย เห็นปะแก้มก็เลยดูแบบว่าสดใสสดชื่นขึ้นมาทันทีดูเป็นแบบมารีอองตัว คือด้วยความที่ ฝรั่งเศสอะเขาเป็น sculpture ส่วนมากตูก็เลยเลือกลุคมาเป็น feel แบบนิดนึง over นิดนึงชอบเป็นคนชอบอยู่แล้วลุควันนี้สวยมากเพราะว่าผิวเนี่ยลงด้วย Cathy Doll Cover Matte ของน้องไบรท์นะคะแล้วก็แก้มเนี่ยเป็นของน้องวินนะคะไปเรียกเขาน้องอีดอกเราดูแก่เรียกพี่ดีกว่าพี่ไบรท์กับพี่วิน <laughs> ปะเที่ยวกันเถอะเจอปารีสครั้งแรก react ตูนจะเป็นยังไงดูกันค่ะ มาถึงปารีสวันแรกนะคะตูนก็จะต้องไปอัครยอง อัครยอง
ออกเสียงยากเวอร์
เขาเรียกว่าซุ้มประตูชัยชนะเอาฤกษ์เอาชัยค่ะในปารีสวันแรกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปหอไอเฟลที่ทุกคนแบบต้องการอย่างสุภาพจะเห็น
ถูกต้อง
แก
ค่ะแม่
เป็นการมาปารีสครั้งแรกแกมากี่ครั้งละ
กลับมาเป็นครั้งที่สอง
Oh my god ฉันว่าฉันต้องตื่นตาแน่เลยเพราะว่าตรงที่ตูนอยู่อ่ะมันยังไม่มีความเป็นsculpture แบบว่ามีความเป็นปารีสอะไรเท่าไหร่เนี่ย
มันเป็นนอกเมืองอะแม่
ใช่อาจต้องขับเข้าไปอีกนิดนึงทุกคนรอดู reaction ตูนได้เลยค่ะ อีดอก เหมือนในหนังทุกคน
แม่
เฮ้ยเหมือนในหนังอ่ะ Oh my god เฮ้ยถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคน
ถึงแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เราจะมากัน อัคดมยอง อัคดมยอง ฉันตื่นเต้นมากมันเหมือนในหนังที่ฉันเคยดูเลยอะ Oh my god แต่ว่ารถบัสเยอะมากไปรู้ไปไหนกัน ตรงนี้มันต้องเหมือนแบบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้านเราเลย
ใช่ ใดๆประมาณนั้น
Oh my god ทุกคนใหญ่มาก แล้วคือแบบเขายืนถ่ายรูปกันกลางถนนกันแบบนั้นเลยค่ะทุกคน ตัวว่ามันน่าจะไม่ผิดกฎหมายนะ เพราะว่าเขาก็ทำกันหลายคนอยู่ จะบอกว่าที่นี่นะคะ ใครอยากจะดูบุหรี่คือเขาก็ ดูไปเลยแกแบบไม่แคร์ใครแล้วเขาก็ทิ้งตรงนี้เลยงงๆเหมือนกันนะ เออ งงปะเต็มไปหมดตรงเนี้ย สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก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 เพราะฉะนั้นถ้าสวยขนาดนี้ต้องถ่ายรูปแล้ว พิมพ์เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เริ่มเลย
Chase your tail.
Chase your tail. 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 Chase your tail.
คือเอาจริงๆมา spot เดียวอะเราต้องถ่ายหลายๆมุม เพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่ฟรานซ์ทุกวัน เอาสิมาบรรยากาศตอนนี้น่านอนมาก
เพราะอะไรแม่
เมฆมันเยอะแล้วอากาศมันเย็น
ไม่คึม
แต่มันเย็นแบบไม่ได้เย็นเจี๊ยบอะมันเย็นแบบเปิดพัดลมอะเผื่อกูเดินข้ามถนนปุ๊บกูนอนตรงนั้นเลยนะ
ตุบเลย
คือตอนเนี้ยเราหาวิธีการที่เราจะข้ามไปทางอุหล่อมากทำไมดีวะ อีพันแขนหล่อมาก เห็นว่าทุกคน คือตอนนี้เรากำลังจะหาวิธีการที่จะข้ามไปอันนั้น ซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไงดีอ่ะ แต่หล่อมากไอ้เหี้ย คือหรือว่ามันต้องลงใต้ดินอันนี้วะ เข้าใจปะ แล้วมันก็จะมุดข้ามไป ไม่รู้ตอนนี้คือคิดไปมั่วไปหมด ไอ้บ้า ไอ้แก ไอ้ชะลึงแกบ้า ไอ้หมู ไอ้ light skin ไอ้น่ารัก ไอ้จมูกโด่ง ไอ้แขก ไอ้บ้า ไอ้บ้า ไอ้หาลากเอ้ย แกจะไปไหน ระวังรถชน อย่าไปเลย อันตรายอะไรรถชนแกอ่ะ ไม่อยู่ฉันเถอะไปอยู่บ้านฉัน ฉันจะเลี้ยงดูแกเอง แกขอร้อง งงปะ
งงว่าเข้าไปยังไง
อ๋อไม่ได้งงกูเมื่อกี้ใช่ไหม มันเป็นเรื่องปกติ
อะไรเป็นเรื่องปกติ
ตะการตามาก เหมือนอยู่ในหนังแบบของจริง เอางี้นะ สองจุด อันนี้จุดแรก ที่เป็นแบบประตูชัยชัยชนะเริ่มเวอร์ ต่อไปหอไอเฟลเจอ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดก่อนแป๊บหนึ่งใช่ไหมน้องสาว
ถูกต้องแม่
ขอแบบจึ้งนะ
ได้เลย
ขอให้ฝรั่งมันมอง ให้ฝรั่งมันโหวต
มันต้องงงอยู่แล้ว
เออล้อม เจอกันอีกที่ค่ะ
There's no need to complicate things.
มาถึงแล้วทุกคนใหญ่มาก ใหญ่แบบใหญ่มากๆอ่ะ เฮ้ยในหนังมันเล็กอ่ะ ของจริงมันใหญ่อ่ะหรือว่ามันของจริงมันก็ต้องใหญ่อย่างนี้แหละวะ คนเยอะมากนะครับพลุกพล่านอากาศกำลังดี แต่ว่าทุกคนแต่งตัวแบบ summer หมดเลยยกเว้นเราเพราะวันนี้ฉันใส่ fur
ยกเว้นอย่าใช้คำว่าเรา
ใช้คำว่าฉันคนเดียว โอเค
อุ๊ยก็ด้วย
ตอนนะตาเมื่อกี้ตาไม่อยู่ที่กล้องเลยเพราะตาอยู่ที่
เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ช็อต
ผู้ชาย ตาเขาอยู่ที่ผู้ชายหมด
อีดอกเมื่อกี้ มากช็อตมาก
ผู้ชายเยอะมากทำไงดีอ่ะ
ช็อตมาก
ฉันไม่รู้นะว่าตอนนี้เขามองฉันว่าเป็นตัวตลกหรือเปล่า เพราะเราสาวคนแต่งตัวแรง
ไม่นี่เฉยๆนี่
โอเคเฉยๆ
แม่มันเย็นสำหรับเราเราแต่งตัวถูกแล้ว
ถูกแล้วเนาะ
ถูก
นี่ไงถ่ายรูปกับหอไอเฟล เอาจริงนะตอนเนี้ยไม่น่าใส่รองเท้าส้นสูงมาเลยเพราะว่าเมื่อย
ไม่ไอ้เมื่อยไม่เท่าไหร่เดินทรายเดินดินเนี่ย
คนเยอะมากเหมือนอยู่จตุจักร สวนรถไฟ ทุกคนตอนเนี้ยแดดแรงมากเหมือนตอนกี่โมงรู้ปะเหมือน3 โมง 4 โมงแต่จริงๆแล้วอ่ะ1 ทุ่มแล้วเว้ย เฮ้ยฉันอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างเงี้ยฉันจะได้ถ่ายงานได้ตลอดเวลาเพราะฉันเป็นคนตื่นเย็นตื่นบ่ายเข้าใจปะ <laughs> รถเกินบางทีอ่ะปารีสรถเกินแดดไม่หมดฉันว่าเราต้องมาตรงกลางแบบเขาเว้ยแกเดินสิ ฉันกลัว เอาเลยเหรอ
Thailand only ปะล่ะ Thailand only อยู่แล้วเราเป็นคนไทย
ไม่มีหลายคนทำไม่ใช่แค่คนไทย
โพสแบบเชิด ไม่รอแล้ว เออ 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 ถือ product ดีๆค่ะถือ product ดีๆค่ะแคมเปญนี้เราต้องชนะนะคะอ่ะปวดหัวปวดหัวปวดหัวอ๋อปวดท้องปวดท้อง เออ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 
น่าได้ไหมปวดท้อง
นายอย่าเก่งค่ะนายอย่าเก่งสบาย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 เออสบายไป
แกไม่ใช่แค่แกถ่ายฉันนะคนถ่ายฉันเต็มไปหมดเลย
อยู่แล้ว
เพราะว่าฉันมันคือซุปเปอร์โมเดล
เออเรามันใส่น้องแบบไง
งงไปหมด
เราใส่น้องแบบไง
โอ๊ย มึงเขาเรียกว่าอะไรศัตรูตัวร้ายกับคนนายส้นสูง
สู้กลับเหรอ
สู้กับแม่
นี่ แล้วตอนเนี้ยน้องกูเก่งแล้วเนี่ย
เฮ้ย ถอดแล้ว เอาแล้ว จบแล้วปารีส
ชีวิตปารีสมันจะได้ง่ายๆไง
เอเลี่ยทนได้ค่ะยังสู้ไป วันแรกนี่แค่วันแรก
เอาคอนเทนต์เอาคอนเทนต์
คอนเทนต์เหรอฉันไม่เชื่อหรอกค่ะถ้าเกิดเดี๋ยวฉันถ่ายอยู่แกก็ยังถืออยู่อย่างนี้
ถอดรองเท้าคอนเทนต์
เหนื่อยและเมื่อยมากค่ะทุกคนกับ Alie in Paris EP แรก ไป Big Spot อย่างเอคทอมเรียกถูกแล้วไม่รู้ถูกยังนะ กับหอไอเฟลนะคะ2จุด หลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูอะไรอีกเยอะแยะมากมาย มันว้าวมากบ้านเมืองคือแบบเหมือนในหนังเลยอะที่เราเคยดูอะ เฮ้ยแกฉันอยู่ปารีสแล้ว กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บังชู
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.